สุดท้าย มี ทัศนคติ ชอบทำงานตามระบบ วันนี้บริษัท Perfect Life ได้ออกแบบระบบในการทำงานเป็นทีม เพื่อที่จะสนับสนุน ทุกความคาดหวังของคุณ สนับสนุน ทุกความสำเร็จที่คุณใฝ่ฝัน Perfect Life ได้ออกแบบระบบ ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญมากมายแล้วก็มีผู้ประสบความสำเร็จในระบบนี้ คุณ ไม่ต้องคิดให้วุ่นวาย แต่ ตั้งมั่น และมีทัศนคติ ที่จะเป็นคนทำงานตามระบบ เพียงเท่านี้ความสำเร็จใน Perfect Life ของคุณ ก็จะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลตลอดนิจนิรันดร เขามาเยือนแล้วตามนัด ท้ายที่สุด รัตนัตยานุภาเวนะ ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่วสกลโลกที่ พี่น้องทุกท่านเคารพนับถือ จงดลบันดาลประทานพร เนื่องในวัน วัยเกษียณ สุขเกษมและสงกรานต์วันนี้ ขอให้ท่านมีอายุวรรณสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ เป็น Crown Diamond Star ที่ Perfect Life ทุกคน ทุกคนทุกคนทุกคน สวัสดีครับ